สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ วัดที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของเมืองไทย วัดที่มีความงดงามมากที่สุด วัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุด วัดที่โด่งดังไปทั่วทุกมุมโลก และยังมีการ search engine จากชาวต่างชาติระดับต้นๆของไทย ชาวต่างชาติที่มาเยือนเมืองไทยต้องมาเยือนให้ได้สักครั้ง นั่นก็คือวัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้งนั่นเองค่ะ ก่อนรับชมยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่องด้วยนะคะ วัดที่เห็นอยู่นี้คือวัดอรุณราชวราราม วัดที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากกับเมืองไทย นอกจากจะเป็นวัดที่สวยงามมากๆของไทยแล้ว วันนี้เราจะมาเล่าเกร็ดน่ารู้ของวัดให้คุณผู้ชมมารับชมรับฟังกันค่ะ เรามาเริ่มจากชื่อวัดกันก่อนนะคะ วัดอรุณไม่ได้มีชื่อนี้มาตั้งแต่แรกๆนะคะ ชื่อเดิมเลยคือวัดมะกอก สาเหตุที่เรียกชื่อวัดนี้ว่าวัดมะกอกคือ ตามการสันนิษฐานเข้าใจว่าคงจะเรียกคอยตามตำบลที่ตั้งวัด ซึ่งสมัยนั้นมีชื่อว่าบางมะกอกนะคะ คุณผู้ชม เมื่อนำมาเรียกรวมกันกับคำว่าวัด ในตอนแรกๆคงเรียกว่าวัดบางมะกอก ภายหลังเสียงหดลงคงเรียกสั้นๆว่าวัดมะกอก ตามคติเรียกชื่อวัดของไทยในสมัยโบราณนะคะ เพราะว่าชื่อวัดที่แท้จริงมักจะไม่มี จึงเรียกชื่อวัดตามชื่อตำบลที่ตั้งนั่นเอง อย่างเช่น วัดบางลำพู วัดปากน้ำเป็นต้น ต่อมาเมื่อได้สร้างวัดขึ้นอีก วัดหนึ่งในตำบลเดียวกัน วัดจะอยู่ลึกเข้าไปในคลองบางกอกใหญ่ ชาวบ้านสมัยนั้นจึงเรียกชื่อวัดที่ตั้งใหม่ว่า วัดมะกอกใน แล้วเลยเรียกวัดมะกอกเดิมซึ่งอยู่ในปากคลองมะกอกใหญ่ว่า วัดมะกอกนอก เพื่อให้ทราบว่าเป็นคนละวัดนั่นเองค่ะ ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้ง และส่วนที่เปลี่ยนเป็นเรียกว่าวัดแจ้งก็มีการเล่ากันเป็นทำนองว่า เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงกอบกู้กรุงศรีอยุธยาสำเร็จเรียบร้อยในพุทธศักราช 2310 ได้มีพระราชประสงค์จะย้ายราชธานีมาตั้งณกรุงธนบุรี จึงเสด็จกรีธาพลล่องลงมาทางชลมาศ พอถึงหน้าวัดนี้ก็ได้อรุณหรือรุ่งแจ้งพอดีนะคะ ทรงพระราชดำริเห็นเป็นอุดมมหามงคลฤกษ์จึงโปรดให้เทียบเรือพระที่นั่งที่ท่าน้ำเสด็จขึ้นไปทรงสักการะบูชาพระมหาธาตุขณะนั้นสูงประมาณ 8 วา ซึ่งประดิษฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำหน้าวัด แล้วเลยเสด็จประทับแรมที่ศาลาการเปรียญไกรร่มโพธิ์ต่อมาได้โปรดให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดแจ้ง เพื่อให้เหมาะสมกับเหตุการณ์ จากหลักฐานที่ฝรั่งเศสทำแผนที่เมืองธนบุรีเมื่อรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ทำให้เห็นได้ชัดว่าวัดแจ้งนั้นมีมาก่อนที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีจะทรงย้ายราชธานีมายังกรุงธนบุรีนั่นเองค่ะ เรามาพูดถึงผู้สร้างและปฏิสังขรณ์วัดกันต่อนะคะ เริ่มจากสมัยกรุงศรีอยุธยากันก่อนค่ะ ไม่พบหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้างวัดในสมัยโบราณนะคะ ตามหลักฐานเท่าที่ปรากฏมีเพียงว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีมาก่อนรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พุทธศักราช 2199 ถึง 2231 นะคะ ที่บอกแบบนี้เพราะมีแผนที่ซึ่งชาวฝรั่งเศสทำขึ้นไว้เป็นหลักฐานดังกล่าวมา ในวัดนี้เองยังมีพระอุโบสถและพระวิหารของเก่าอยู่ ณ บริเวณหน้าพระปราง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งสันนิษฐานกันว่าเป็นฝีมือช่างสมัยอยุธยานั่นเองค่ะ สมัยกรุงธนบุรีกันบ้างนะคะ เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงสร้างพระราชวังใหม่นั้น ได้ทรงเอากำแพงป้อมวิชัยประสิทธิ์ข้างฝั่งตะวันตกที่เป็นที่ตั้งตัวพระราชวัง แล้วโปรดให้ขยายเขตกั้นพระราชวังถึงคลองนครบาล ก็คือคลองวัดแจ้ง เพราะฉะนั้นวัดแจ้งจึงตกเข้ามาอยู่กลางพระราชวัง เป็นการยกเว้นเลิกไม่ให้พระสงฆ์อยู่อาศัย เขตพระราชวังตะวันตก จดวัดโมลีโลกซึ่งเป็นตลาดท้ายสนม เรียกว่าวัดท้ายตลาดในรัชกาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ระยะ 15 ปีนั้น ได้ทรงปฏิสังขรณ์พระอุโบสถและพระวิหารเดิมของวัดแจ้งให้บริบูรณ์ดีขึ้นตามที่จะทำได้ การที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงสร้างพระราชวังและขยายเขตพระราชฐาน จนถึงกับเอาวัดแจ้งเป็นวัดภายในพระราชวังนั้น คงจะทรงถือเป็นแบบอย่างจากพระราชวังในกรุงศรีอยุธยาที่มีวัดพระศรีสรรเพชญ์อยู่ในพระราชวัง การปฏิสังขรณ์วัดเท่าที่ปรากฏตามหลักฐานในพระราชพงศาวดารก็คือ ปฏิสังขรณ์พระอุโบสถและพระวิหารของเก่าที่อยู่หน้าพระปราง กลับโปรดให้สร้างกำแพงพระราชวังโอบล้อมวัดดังกล่าว และในระยะต่อมาก็คงได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุอื่นๆอีก เพื่อให้สมกับที่เป็นวัดภายในพระราชวังนั่นเอง แต่ไม่ปรากฏรายการว่าได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์หรือก่อสร้างสิ่งใดขึ้นบ้างนะคะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร ได้เสด็จมาประทับที่พระราชวังเดิม และได้ทรงปฏิสังขรณ์วัดแจ้งใหม่ทั้งวัด แต่ยังไม่ทันสำเร็จก็สิ้นรัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ได้ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดแจ้งต่อมา และพระราชทานนามใหม่ว่า วัดอรุณราชธาราม ต่อมามีพระราชดำริที่จะเสริมสร้างพระปรางหน้าวัดให้สูงขึ้น แต่สิ้นราชการเสียก่อน จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้เสริมพระปรางขึ้น และให้ยืมมงกุฎที่หล่อสำหรับพระพุทธรูปทรงเครื่อง ที่จะเป็นพระประธานวัดนางนอง และให้อัญเชิญพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มาบรรจุไว้ที่พระพุทธอาสน์ของพระประธานในพระอุโบสถด้วย เมื่อการปฏิสังขรณ์เสร็จสิ้นลง พระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดอรุณราชวรารามนั่นเองค่ะ พระแก้วมรกตในปีพุทธศักราช 2322 สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ตีได้เมืองเวียงจันทน์แล้วอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญสององค์ คือพระแก้วมรกตกับพระบางลงมาด้วย เมื่อถึงวัดแจ้ง ได้โปรดให้อัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นที่สะพานป้อมต้นโพ ปากคลองนครบาลหรือคลองวัดแจ้ง ซึ่งอยู่เยื้องกับหน้าอุโบสถปัจจุบัน ขณะนั้นยังไม่ได้สร้าง แล้วพักไว้ณโรงชั่วคราว โปรดให้มีมหรสพสมโภชโดยสังเขป จากนั้นโปรดให้ปี่พาทย์ไทย ปี่พาทย์รามัญและมโหรีไทย แขก ฝรั่ง จีน ญวน เขมร ผลัดเปลี่ยนกันสมโภชต่อไปเป็นเวลาอีก2 เดือน 12 วัน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสถานที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตและพระบาง หรืออย่างที่ในพระราชพงศาวดารเรียกว่า โรงพระแก้วนั้นมีหลักฐานไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ โรงพระแก้วที่สมโภชในวันวิสาขปุรณมี กับสถานที่ประดิษฐานครั้งสุดท้าย ก่อนจะอัญเชิญมาประดิษฐานณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวังฝั่งกรุงเทพมหานคร และนี่ก็คือเรื่องราวของวัดอรุณราชวราราม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ